ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวดีกันเดี๋ยวทะเลาะกันพี่ไม่เคยดีกับนุ่นนะคะ นุ่นเอาคลิปเสียงพี่ไปปล่อยค่ะแล้วก็เอาแคปแชทพี่ไปปล่อยค่ะ สร้างตัวเองให้ดูน่าสงสารและเหยียบหัวคนอื่นค่ะ
เฟิร์น วรรณภาโกรธจัดเดินหน้าฟ้องร้องนุ่นเนตรชนกค่ะ กลายเป็นเรื่องราวดราม่าช้ำโตสุดๆค่ะสำหรับนางเอกลิเกนุ่นเนตรชนกกับคุณเฟิร์น วรรณภาที่ออกมาเคลียร์ใจกันแล้วค่ะแต่ไม่ทันข้ามวันค่ะคุณผู้ชมคุณเฟิร์น วรรณภาก็ประกาศฟ้องร้องดำเนินคดีกับนุ่นแบบไม่เผาผีกันเลยทีเดียวโดยเรื่องราวดราม่าครั้งนี้ค่ะเริ่มจากที่นุ่นเนตรชนกค่ะเทงานไลฟ์สดเสียหายถึง2ล้านบาทโดยนุ่นค่ะได้บอกเหตุผลว่าไม่สบายค่ะเป็นผื่นทานยาแก้แพ้ทำให้หลับลึกค่ะแล้วก็ตื่นไม่ทันไม่ได้ตั้งใจเทงานซึ่งด้านคุณเฟิร์นค่ะพอได้ทราบเหตุผลนะคะก็ได้ให้อภัยค่ะไม่ติดใจเอาความยังรักยังเอ็นดูนุ่นเสมอค่ะแถมทั้งคู่นะคะยังมีโอกาสได้เคลียร์ใจกันแบบตัวต่อตัวและยังกอดคืนดีกันอีกด้วยค่ะซึ่งเรื่องราวค่ะเหมือนจะลงเอยด้วยดีแต่จู่ๆคุณเฟิร์นค่ะออกมาซัดเดือดนุ่นอีกครั้งบอกว่าไปเจอกันที่ศาลเมื่อนุ่นค่ะส่งข้อความมาขอยกเลิกสัญญาเพราะว่าอึดอัดค่ะซึ่งงานนี้ค่ะนุ่นไม่ยอมให้โดนด่าอยู่ฝ่ายเดียวค่ะคุณผู้ชมทางด้านนุ่นค่ะได้ออกมาซัดกลับเปิดแชทบางส่วนให้ดูค่ะโดยในแชทบางส่วนค่ะคุณเฟิร์นเนี่ยได้ให้นุ่นบอกว่าแกล้งร้องไห้แล้วขายของซึ่งนุ่นค่ะบอกว่าไม่อยากทำคอนเทนต์แบบนี้ไม่อยากเอาดราม่าเนี่ยมาขายของให้กับลูกค้าค่ะจึงเป็นสาเหตุทำให้ต้องยกเลิกสัญญานั่นเองค่ะและคุณผู้ชมคะความวัวไม่ทันหายค่ะความควายก็มาต่อกันทันทีค่ะพอล่าสุดของล่าสุดค่ะแตกเป็นแตกคุณผู้ชมเมื่อทางด้านคุณเฟิร์นค่ะไม่พอใจสุดๆค่ะและก็โกรธมากนะคะที่คลิปเสียงของตนเองและข้อความที่คุยกับนุ่นค่ะหลุดออกไปถึงขั้นบอกว่าไม่ขอรับคำขอโทษและนุ่นห้ามมาเหยียบที่บ้านอีกค่ะแซงทำตัวให้ตัวเองในน่าสงสารแต่ความจริงนี่เหยียบหัวคนอื่นค่ะงานนี้บอกเลยว่าไม่น่าจะเผาผีกันแล้วคุณผู้ชม
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวดีกันเดี๋ยวทะเลาะกันพี่ไม่เคยดีกับนุ่นนะคะ ขอโทษด้วยพี่ไม่เคยดีกับนุ่นค่ะ และไม่ต้องเข้ามาในบ้านพี่อีกนุ่นเอาคลิปเสียงพี่ไปปล่อยค่ะแล้วก็เอาแคปแชทพี่ไปปล่อยค่ะ ซึ่งมันเป็นความลับส่วนตัวค่ะแคปไปให้คนอื่น แล้วก็เอาคลิปเสียงพี่ไปปล่อยตามโลกโซเชียลต่างๆซึ่งมันไม่สมควรทำค่ะสร้างตัวเองให้ดูน่าสงสารและเหยียบหัวคนอื่นค่ะอันนี้เพิ่งให้ทนายทำข้อตกลงค่ะ สรุปจบไม่สวยเหรอคะไม่สวยค่ะ คือจบไม่สวยแต่เฟิร์นอะสวย คุณสวยใจดีแต่ใจอ่อนไม่อ่อนแล้วค่ะไม่ต้องเอากระเช้ามาไม่ครบค่ะถ้ามีคนกลางไม่ต้องมาเคลียร์แล้วค่ะไม่เอาแล้ว ที่เฟิร์นไม่เอาแล้วอ่ะไม่ใช่เรื่องอะไรนะถ้าเรื่องงานอ่ะเฟิร์นเอาแต่การที่เอาคลิปเสียงเฟิร์นไปเผยแพร่เฟิร์นไม่เอา คือมึงยิ่งกว่า007อีกค่ะตอนนี้กูระแวงไปหมดแล้ว โอ้โหไม่รู้จะอัดเสียงอะไรกูบ้าง กลัว กลัวค่ะ บอกเลยว่ากลัว คลิปทรงคลิปเสียงพี่มาเต็ม ฉันไม่เชื่อใจเธออีกต่อไป
เรียกว่าเป็นเรื่องราวดราม่าที่ซัดกันมาแบบรัวๆตามแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเรื่องราวนี้นะคะจะลงเอยจบแบบไหนค่ะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ